กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Ghost soul m อีกเช่นเคยครับผม ในคลิปนี้ครับผมผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาของตัวเกมนะครับ จากภาษาเกาหลีให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ และก็ วิธี ซื้อขาย M นะครับ ซื้อขาย M กันยังไงเนาะ อ่าแล้วก็ เลเวล สี่สิบ นะครับ เวลที่ไหนดีนะครับอันดับแรกครับผมเดี๋ยวเรามา เปลี่ยนภาษาของตัวเกมพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ พอเราเข้ามาเล่นเกมแรกๆเนาะมันจะเป็นภาษาเกาหลี นะครับ ให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านขวามือตรงนี้ครับผม มาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ บรรทัดที่สองตรงนี้ครับผม อ่าแล้วก็ให้เราเลือกที่ English ตรงนี้ครับผม กดเลือกเลยครับผม แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าขวามือได้เลยครับผม อ่าแล้วก็ตัวเกมก็จะ ออกเข้าเกมใหม่เนาะอ่านี่ครับผมก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับวิธีการเปลี่ยนภาษาของตัวเกมเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอ่าต่อไปนะครับผมวิธีการซื้อขาย M นะครับ อ่าราคา M ตอนนี้นะครับผมจะอยู่ที่ M ละ สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาทนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งราคาเองนะ ผมดูมาจากกลุ่มนะครับผมกลุ่มของเกมเนาะ อ่าใน เอฟ บี นะครับ ลองพิมพ์ค้นหาได้เลยนะ อ่า Ghost soul m Thailand นะครับผมก็จะขึ้นกลุ่มของเกมขึ้นมาเนาะอ่าลองเข้าไปดูนะครับผมราคา M นะครับ แต่ละวันจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ลองสอบถามพ่อค้าที่ขาย M หรือว่ารับซื้อ M นะครับผม อ่าวิธีการซื้อขาย M นะครับ เราต้องมีเลเวล ยี่สิบห้า ก่อนนะครับผม พอเราเลเวล ยี่สิบห้า นะครับ มันจะ ปลดล็อกนะครับผมตลาดนะ อ่าตลาดแบบนี้เลยนะครับ จะปลดล็อกตอนเราเลเวล ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นพวกตลาดซื้อขายเนาะซื้อขายพวก อาวงอาวุธอ่าของต่างๆภายในตัวเกมนั่นแหละครับ พวก อ่าอุปกรณ์เนาะพวกหู พวกของ cast พวกสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับผมพวกยันที่บวกอาวุธเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีการซื้อขาย M นะครับ เดี๋ยวผมขอพูดแบบย่อๆแล้วกันเนาะ ให้คน ขาย M นะครับไปดึงของคนที่ต้องการที่จะซื้อ M กับเรานะครับ ต่อไปเลเวลสี่สิบควรเก็บเวลที่ไหนดี พอเราเลเวลสี่สิบแล้วนะครับผมพวก quest หลัก quest รองต่างๆเนาะมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ไม่เกิน สองแสน นะครับแต่ละ quest นะถือว่าได้ อี พี น้อยมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู trick ในการเก็บเลเวลกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับผม ให้ทุกคนนะครับทำ quest หลักตรง คัมภีร์ quest ตรงนี้เนาะทำให้ครบหมดเลยนะครับ เคลียร์ให้หมดเลยแล้วก็ให้เรา มาทำการ ลง dungeon นะครับผมพวกนี้เนาะ พวก dungeon ไต่หอคอยพวกนี้เนาะพวก dungeon รายวันพวกนี้นะครับผมทำให้หมดเลยนะ พอเราทำหมดแล้วนะครับเคลียร์อะไรหมดแล้วใช่ไหมครับผม แล้วก็ให้เรา มาดูที่ตรงนี้เลยทุกคนมาที่ไกด์ตรงนี้เลยเห็นไหมครับผมที่เป็นไอคอนยกนิ้วโป้งตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาดูนะครับผมว่า โซนนะครับผมที่มันให้เราเก็บเลเวลเนาะมันเป็นโซนไหนดีเห็นไหมอย่างเช่นขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับผมเป็นกู๊ดเนาะแปลว่า ดีนะครับผมถ้าเป็นพวกสีเหลืองสีแดงอันนี้ก็ อาจจะเป็นพวก อันตรายหน่อยนะครับผมในการเก็บเลเวลเนาะ อันนี้ก็ให้ทุกคนนะครับผมลอง เลือกดู map ต่างๆได้เลยแล้วว่า location ได้เลยนะครับผมที่เราต้องการที่ จะเวลที่ไหนนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เราเวลกับ monster นะครับผมเลเวลไม่เกินจากเราห้าเลเวลนะครับผมขอแนะนำ map ที่คนนิยมเก็บเลเวลตั้งแต่ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับให้ทุกคนมาที่ map ที่ full map ตรงนี้เลยครับผม มาที่ map งูตรงนี้ครับ เลื่อน ลงมาครับผม อ่าให้เรามาที่ map ตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับจะเป็น map เลเวล สี่สิบหกถึงสี่สิบเก้า นะครับผม map นี้นะครับ ให้ทุกคน warp ไปเลยครับผม map นี้นะครับผมคนจะนิยมเก็บเลเวลนะครับผมตั้งแต่ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ อ่าพอเรามาที่ map นี้แล้วนะครับผมให้เรามาที่ รูปไอคอนปาร์ตี้ตรงนี้ครับผม แล้วก็มาที่ไฟล์ปาร์ตี้ตรงนี้ครับ ก็ให้เราหา ปาร์ตี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าหาตี้ได้เลยเนาะ อ่าอย่างเช่นผมจะเข้าตี้นี้ครับผมกดเข้าตี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ให้เรามาที่การจัดการปาร์ตี้ตรงนี้ครับ ก็ให้เราเปลี่ยนโซนไปที่ ปาร์ตี้ของเราอยู่เนาะกดเปลี่ยนได้เลยครับผมอ่านี่ครับผมก็ มาถึงแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะกด auto นะครับผม ผมแนะนำให้ทุกคนกดใช้พวกป้ายพวกนี้เนาะ มันจะช่วยในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับผมเนาะ แล้วก็พวกยาพวกนี้นะครับผม มันจะช่วยให้เราตีแรงขึ้นเนาะ จะช่วยในการเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมของสายกายภาพสายเวท อ่า พวก พวกนี้นะผม พวกยาต่างๆเนาะ ผมแนะนำให้ทุกคนกดใช้หมดเลยนะครับ อ่า พอเรากดใช้ยาเสร็จแล้วก็ทำการกด auto ได้เลยนะครับผม อ่า นี่ครับผม map นี้นะครับ คนจะนิยมเก็บเลเวลเลยนะครับผม map นี้เนาะ ผมมาทีไรครับผมเต็มตลอดนะ ปาร์ตี้นะครับผม บางทีเข้าไม่ทันก็ย้าย channel ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า แนะนำเลยนะครับผม map นี้เนาะ เก็บเลเวลตั้งแต่ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ เลยนะครับผม อ่า ลองเข้ามาเก็บเลเวลดูนะผมใน map นี้นะครับ ถ้าใครจะเป็นสายฟาร์มเงินก็ได้เหมือนกันเนาะ ถ้าใครจะฟาร์มเงินผมแนะนำให้ซื้อพวกสัตว์เลี้ยงไว้นะครับผม อ่า อย่างเช่นของผมนี้สัตว์เลี้ยงหมดอายุแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ต่อเนาะ <laughs> ก็จะฟาร์มเงินยากหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า พอเราเลเวลห้าสิบแล้วใช่ไหมครับผม เราจะเวลต่อที่ไหนใช่ไหมครับ อันดับแรกเลยครับผมมาที่รูปไอคอนยกนิ้วโป้งตรงนี้ครับผม หรือว่าไกด์ตรงนี้เนาะ อ่า มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับผม มันจะเป็น มันจะแนะนำนะครับผมให้เราเก็บเลเวลเนาะ ก็จะขึ้นตามนี้เนาะ อันนี้ผมก็ยังไม่ถึงเลเวลห้าสิบเนาะ ก็ลองดูตามนี้นะครับผม มันจะแนะนำให้เราไปอยู่เนาะ ถ้าใครเล่นถึงเลเวลห้าสิบแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ตรงนี้ครับผม Full Map เหมือนเดิมครับ อ่า Full Map อ่า ให้เรามาที่ตรงนี้ครับผม เห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า สี่สิบสาม ถึง หกสิบ เนาะ ก็ให้เราลองเลื่อนหาครับผม อ่า แล้วก็หาตั้งแต่เวล อ่า เลเวล ห้าสิบ นะครับผม ถึงเลเวล ห้าสิบห้า พวกนี้ก็ได้นะครับผม ลองวาร์ปไปเก็บเลเวลดูนะครับ อ่า ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ map เนาะ ในการเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับผม หรือว่าใครมีที่ที่เก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล ห้าสิบ นะครับผมก็พิมพ์แนะนำตรงคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับการเปลี่ยนภาษาของตัวเกม วิธีการซื้อขาย M หาเลเวล สี่สิบ คนเวลที่ไหนดีนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้พูดผิดหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ